จั๊กจั่นโดนอีกอดีตผู้จัดการนำชื่อไปแอบอ้างโพสต์ฉากคุณควรหยุดได้แล้วค่ะ ดูเหมือนเรื่องราวระหว่างนักแสดงสาวจั๊กจั่น-อคัมย์สิริ สุวรรณศุขกับอดีตผู้จัดการที่เคยเกิดเรื่องราวขึ้น จะยังไม่จบลง เพราะล่าสุดทางด้านจั๊กจั่นได้ตัดสินใจโพสต์ข้อความผ่านทางสตอรี่ส่วนตัว @jj_akamsiri หลังจากได้ทราบว่าเธอยังคงถูกนำชื่อไปแอบอ้างไม่หยุด โดยเนื้อหาใจความที่จั๊กจั่นโพสต์มีดังนี้ ด้วยที่ผ่านมาทราบว่าอดีตผู้จัดการได้มีการนำชื่อจั่นไปแอบอ้าง เพื่อเป็นการทำความเข้าใจที่ชัดเจน จั่นขอใช้พื้นที่ตรงนี้ชี้แจงว่าจั่นกับอดีตผู้จัดการไม่ได้มีการติดต่อใดๆต่อกัน ไม่มีการเกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าในแง่มุมไหน ทั้งนี้เพื่อเป็นการป้องกันการกล่าวอ้างเกี่ยวกับจั่นไม่ว่าเรื่องใด จึงขอชี้แจงไว้ให้เข้าใจตรงกันตามนี้ค่ะ ซึ่งจั๊กจั่นยังได้เขียนข้อความกำกับชัดเจนไว้อีกด้วยว่าเจออีกแล้ว คุณต้องหยุดได้แล้วค่ะ ขอขอบคุณภาพ IG jj_akamsiri ภาพเป็นแหล่งข้อมูลข่าวสนุก.com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ